Tense ที่ 3 ครับ present perfect นะครับผม รูปประโยคของมันก็คือ subject บวกด้วย verb to have บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 ตรงนี้ผมขออนุญาตขยายความก่อนนะครับ เดี๋ยวกลัวน้องๆจะงงนะครับ โอเค subject บวก verb to have แล้วบวกกริยาช่องที่ 3 นะครับ verb to have หลักการคล้ายๆกันกับสิ่งที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมีอยู่ 2 ตัวก็คือ have กับ has นะครับ เหมือนเดิมครับ การใช้งานคล้ายๆกันเหมือนเดิมเลยครับ have ใช้กรณีไหน have ใช้กรณีที่พหูพจน์ครับ เช่น I you we they หรือประธานพหูพจน์ เช่นคราวนี้มาเป็นทิมกับทอม หรือเจนและจอห์นสมมุติ 2 คนพหูพจน์ใช้กรณีที่มันเป็น have ต่อมาก็ผมตัว has นะครับผม ก็เป็นตัวเอกพจน์เหมือนเดิมนะครับ เช่น he she it หรือประธานตัวเดียว เช่นคราวนี้มาแยกมันตัวเดียว เช่น a dog เหมือนเดิม a boy เหมือนเดิม a house ผมแถมให้อีกหนึ่งก็ได้a pencil อะไรก็ได้ที่เป็นตัวเดียวทำนองนี้มากกว่านะครับผม ส่วนทั้ง3เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาอธิบทวนเรื่องของตัวกริยา 3 ช่องกันก่อนนะครับผม ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 นะครับ อย่างที่น้องๆเหมือนจะเคยรู้กันก่อนแล้วนะครับผมก็คือจะมีกริยา 3 ช่องหลายๆแบบ แบบแรกคือกริยาไม่เหมือนกันทั้ง 3 ช่อง เช่นคำว่ากินนะครับ eat ate แล้วก็ eaten นะครับ บางตัวใช้การเติม ed เช่น เล่นนะครับ ก็คือ play แล้วก็ play เติม ed นะครับ แล้วก็ play เติม ed นะครับผม แล้วก็จะมีหลาย ๆ แบบตามกันไปนะครับผม นี่คือเป็นการทวนให้ฟังอย่างคร่าว ๆ นะครับผม โอเค กลับไปที่ตัวเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์นะครับว่า tense นี้ใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะครับ กรณีนี้ใช้เมื่อ 1. เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแต่อดีต และดำเนินการอยู่จนถึงปัจจุบัน นั่นหมายความว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่จบนะครับ เหตุการณ์นี้ยังคงดำเนินการอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับ เช่น I have written novel for 15 years ฉันเขียนนิยายมาเป็นเวลา 15 ปีแล้ว และปัจจุบันนี้ยังคงเขียนอยู่ หมายความว่าฉันเขียนนิยายมา 15 ปีแล้ว หรือฉันเป็นอาชีพนักเขียน เขียนนิยายมา 15 ปีแล้ว และปัจจุบันยังคงเขียนอยู่ เหตุการณ์นี้ยังคงไม่จบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องของตัวโครงสร้างกัน เริ่มต้นจาก I ตรงนี้เป็นประธานเนาะ เรามี have ขึ้นมา เราอธิบายไปแล้วเนาะว่า have ตรงนี้ตามหลังกริยาที่เป็นพหูพจน์ก็คือ I นะครับ ส่วน written ช่อง 3 ตามหลังอีกทีหนึ่งเป็นช่องที่ 3 written มาจากคำว่า write นะครับที่แปลว่าเขียนนะครับผม I have written novel for 15 years นะครับ ฉันเขียนนิยายมาเป็นระยะเวลายาวนาน 15 ปีแล้ว ปัจจุบันก็ยังคงเขียนอยู่นะครับผม ข้อ 2 ครับผม เหตุการณ์นั้นเพิ่งจะเสร็จสิ้นลง เช่น we have just finished our dinner นะครับ สังเกตประธานนะครับ we พหูพจน์นะครับ have นะครับ เป็น verb to have ตรงนี้ใช้เป็นตัว have นะครับ เพราะตรงนี้เป็นพหูพจน์เนาะ สังเกตคำว่า finish ครับ ช่อง 3 เห็นไหมครับ ตามหลังตัวนี้อีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับ ส่วนคำว่า just นะครับ ตัวนี้แปลว่าเพิ่งจะ ก็คือพวกเราเพิ่งจะรับประทานอาหารมื้อเย็นเสร็จนะครับ ก็คือกำลังอิ่มอยู่เลยนะครับ ตัวนี้อยากให้โฟกัสนิดหนึ่งครับ adverb of time ตัวนี้ที่ใช้กันใน tense นี้ก็คือส่วนใหญ่ อยากให้โฟกัส 2 ตัวนี้ครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ 2 ตัวนี้สำคัญมากๆสำคัญมากๆ อย่างยิ่งยวดเลยครับ คือตัวนี้ครับ since กับ for เอาสองตัวนี้ก่อน ส่วนที่เหลือสำคัญไหมสำคัญมาก แต่ since กับ for จะเป็นคำที่ใช้บ่อยที่สุดในบรรดา present perfect แล้วนะครับ จากการที่ผมมีประสบการณ์มานะครับ ส่วนคำอื่นๆก็ใช้เหมือนกัน เช่น already นะครับ yet just เหมือนกันทำนองนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในสไลด์ต่อไปนะครับคำว่า since ครับ ปกติมักจะใช้กับจุดเวลาที่เป็นจุดเริ่มต้น เช่น I have written novel since 2005 นะครับ ฉันเขียนนิยายมาตั้งแต่ปี 2005 และปัจจุบันก็ยังคงเขียนอยู่ เหมือนกันครับ ใช้กับจุดเวลาที่เป็นเริ่มต้นประโยค เช่น I have written novel since I was young แต่อยากให้โฟกัสตรงนี้นิดนึงครับ คราวนี้มันจะเป็นรูปของ tense ซ้อน tense กัน โดยมีคำว่า since อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง present perfect นะครับ ประธานบวก has have บวกด้วย verb ช่องที่ 3 ฉันเขียนนวนิยาย since อยู่ตรงกลางครับ ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก past simple ครับ I was young ฉันเป็นเด็กจบไปแล้ว ตอนนี้ฉันมีอายุมากขึ้นแล้ว ฉันแก่ขึ้นแล้ว แต่ฉันแค่เล่าเหตุการณ์ตรงนี้ให้ฟังว่า ฉันเขียนนวนิยายตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กอยู่ ฉันยังหนุ่มสาวอยู่ ตอนนี้ฉันมีอายุเพิ่มขึ้นแล้ว ฉันก็ยังคงไม่หยุดเขียนมัน นั่นหมายความว่าเหตุการณ์นี้ยังคงไม่จบสิ้นนะครับผมก็คือเป็นการใช้ since นะครับ ต่อมาการใช้ for จะเป็นเรื่องของช่วงเวลาระยะเวลานะครับ เช่น I have written novel for 15 years ฉันเขียนนวนิยายมาเป็นเวลา 15 ปีแล้ว for จะเป็นการบ่งบอกถึงช่วงระยะเวลาว่าทำสิ่งนี้มาระยะเวลายาวนานกี่ปีแล้ว เช่น ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมา 7 ปีแล้ว และปัจจุบันนี้ฉันก็ยังคงอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ เหมือนกันครับ ฉันเขียนนวนิยายมาเป็นระยะเวลา 15 ปีแล้ว เป็นการบ่งบอกว่าทำสิ่งเหล่านี้มาระยะเวลานานแค่ไหน และปัจจุบันนี้มันก็ยังคงทำสิ่งเหล่านั้นอยู่นึกออกไหมครับ โอเค อย่างที่ 3 ครับ already แปลว่าเรียบร้อยแล้ว เป็นการทำไปแล้ว แต่คราวนี้จะเป็นการบอกในเชิงบอกเล่านะครับ เช่น I have already told him ฉันบอกเขาเรียบร้อยไปแล้วคำว่า told นะครับผมเป็นช่องที่ 3 เนาะหรือ I have told him already ฉันบอกเขาไปแล้วนะครับ ก็คือ ทีเนี้ยการใช้ already เนี่ยเป็นการใช้ที่เป็นตัว present perfect นะครับผมอย่างงงนะ ไม่งงเนาะโอเค ตัวที่ 4 ครับ yet ครับผม yet ใช้กรณีที่เป็นคำถามหรือปฏิเสธ เช่น ถ้าเป็นกรณีคำถาม เช่น Have you finished your work yet? คุณทำการบ้านเสร็จแล้วหรือยัง แต่กรณีนี้ใช้เป็นกรณีคำตอบ เช่น I haven't finished my work yet สังเกตปฏิเสธไหมครับ haven't มาจาก have not ครับ ฉันยังทำงานของฉันยังไม่เสร็จ I haven't และบวก verb ช่องที่ 3 นะครับ สังเกตนะครับว่า yet นะครับ วางไว้ท้ายประโยคเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามหรือปฏิเสธก็ตามแต่นะครับ ข้อ 5 ครับ just อย่างที่ได้อธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแปลว่าเพิ่งจะใช้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นนะครับ เช่น I have just taken this book ฉันเพิ่งจะหยิบหนังสือเล่มนี้เพิ่งจะทำอะไร เหมือนกับว่าตัวอย่างที่เราจำได้ไหมครับว่าเราเพิ่งกินข้าวเสร็จกำลังอิ่มพุงกางเลย เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ใช่เหมือนกันครับ อย่างเช่น so far up to now up to the present time นะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับสองตัวนี้แปลว่าจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เช่นอ่ะฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาจนถึงปัจจุบันแล้วทำนองนี้นะครับผม I have lived here up to the present time นะครับ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาจนกระทั่งถึงเวลาปัจจุบันแล้ว ก็คือยังคงอาศัยอยู่ที่นี่อยู่นะครับผม โอเคครับ มีอีกตัวหนึ่งครับที่ต้องเจอกันนะครับ ก็คือ many times กับ several times นะครับแปลว่าหลายๆครั้งนะครับผม ส่วนอีกอันนึง อันนี้อยากให้โฟกัสนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ recently กับ lately นะครับแปลว่าเร็วๆนี้นะครับ เช่น lately I have traveled to Hong Kong เมื่อไม่นานมานี้หรือเร็วๆนี้ ฉันเพิ่งได้ไปฮ่องกงมานะครับ สังเกตนะครับว่านี่คือประธานบวก verb to have แล้วบวกด้วย verb 3 นะครับ สังเกตคำว่า travel ไหมครับ travel ในตอนนี้นะครับเบิ้ล l นะครับ แล้วก็เติม ed นะครับ lately I have นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ I have travel to have นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ I have traveled to Hong Kong นะครับ โอเคครับ ต่อมา ก็คือ ever กับ never ที่แปลว่าไม่เคยนะครับ อย่างที่เราเจอกันไซต์กันก่อนหน้านี้แล้วเนาะ โอเคครับ โอเคครับผม เรามาเข้าสู่ tense สุดท้ายแล้วนะครับ present perfect continuous นะครับผม รูปประโยค โอ้โห โครงสร้างยาวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันแตกต่างจากของเดิมยังไง โครงสร้างตรงนี้ผมอยากให้ตั้งใจฟังดีๆนะครับ เพราะว่า tense นี้เกิดการรูปผสมกัน subject บวกด้วย verb to have แล้วบวกด้วย been แล้วบวกด้วย verb ing สังเกตไหมครับว่า2 tense นี้มี2 tense อยู่ด้วยกันอยู่ก็คือ present perfect กับ present continuous นะครับ ก็คือชื่อ tense ของมันนั่นเองก็คือเกิดจาก2 tense นี้อยู่รวมกันก็คือ present perfect และ present continuous เดี๋ยวยาให้ฟังนะครับ perfect อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ have โครงสร้างของมันตอนแรกคือ subject บวกด้วย verb to have และบวกช่อง 3 ใช่ไหมครับ อันนี้คือ perfect เนาะ ต่อมา continuous คือ subject บวก verb to be และบวก ing ถูกต้องไหมครับ แต่เมื่อเราเอา tense 2 tense นี้มาอยู่รวมกัน นั่นหมายความว่าโครงสร้างต้องอยู่ด้วยกันด้วย แล้วบังเอิญมันดันมาจับคู่ตรงคำว่า been พอดี เห็นอะไรไหมครับ verb ช่อง 3 กับ verb to be เผื่องง verb to be มี 3 ช่องจำได้ไหมครับ ช่องแรก คือ is am are ช่องที่ 2 คือ was และ were ช่องที่ 3 คือ been และในเมื่อช่องที่ 3 ของ verb to be เพราะฉะนั้นแล้วจึงสรุปได้ว่าใช้ been มาต่อท้ายนั่นเอง ส่วน verb ing ยังคงต่อท้ายอยู่เหมือนเดิม แค่นั้นเองครับ ตรงนี้ไม่งงเนาะมันเกิดจากการที่เราเอา2 tense นี้มาเจอกันเฉยๆนะครับ โอเค กลับไปที่การใช้งานนะครับว่าเราใช้กันตอนไหนบ้างนะครับ โอเค ใช้เมื่ออะไรบ้าง 1. การกระทำที่เกิดขึ้นในอดีตและดำเนินการมาถึงปัจจุบัน บางคนถามพี่ว่า อ้าว พี่เน แล้วมันแตกต่างยังไงจาก present perfect มันไม่ต่างกันมากครับ แค่คำว่า continuous จำเอาไว้นะครับว่า continuous หมายความว่าเป็นการขยี้เหตุการณ์ ว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ เช่นสมมุติ I have been writing since last hour ฉันเขียนมาแล้วตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว และปัจจุบันเนี้ยก็ยังคงเขียนอยู่ ตอนเนี้ย ตอนที่กำลังพูดถึงอยู่ก็ยังคงเขียนนิยายอยู่ เห็นไหมครับ since last hour โครงสร้างจะคล้ายๆกับ present perfect เลย เห็นไหมครับ แต่แค่จะบอกว่าเป็นการขยายว่าเนี่ยกำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ เห็นไหม แต่ ไม่ได้พูดว่า I am writing เพราะไม่ได้บอกว่าเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่ ถูกต้องไหมครับ มันแค่การคล้ายกันเฉยๆ ไม่งงนะครับ โอเคครับผม อย่างที่สองครับ ใช้กับเหตุการณ์ตั้งแต่อดีต และมีผลต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เช่น She has been living here for 20 years ประโยคนี้น่าสนใจครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันอีกทีนะเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะ โครงสร้างมันคือ subject บวกด้วย verb to have แล้วบวกด้วย been บวกด้วย verb ing เรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ ส่วนแรก ประธาน นี่ครับ ประธาน ส่วนที่2 verb to have เอกพจน์เนาะใช้ has ส่วนที่ 3 been ต่อท้ายเลยนะครับ มันคืออย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่า verb ช่องที่ 3 ของ is am are ก็คือ be เนาะก็คือใช้ be ต่อท้าย อย่างที่ 4 simple ครับ ing living She has been living here for 20 years ใช้คำว่า for จำได้ไหมครับ for ใช้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาระยะเวลายาวนานแค่ไหนแล้ว แต่มันยังคงเกิดขึ้นอยู่ถูกต้องไหมครับ เขาบอกว่าเธออยู่ที่นี่มาเป็นระยะเวลายาวนาน 20 ปีแล้ว และ ยังคงอยู่ที่นี่อยู่เหมือนเดิม สังเกตครับ verb ที่ใช้ตัวนี้ present con ไม่ได้มีรูปแบบของ continuous ทีเดียว จะใช้ present perfect continuous ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับ สังเกต adverb of time ที่เกี่ยวข้อง เห็นไหมครับ เขายังคงมาในรอบนี้ถูกต้องไหมครับ since กับ for ยังคงมาอยู่เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าอย่างที่บอกไงครับว่า tense นี้กับ tense ที่แล้วมีความคล้ายคลึงกันประมาณหนึ่ง แต่แค่ tense นี้เป็นการบ่งบอกว่า เฮ้ย มันกำลังดำเนินการอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และตอนนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ ในเวลาที่คนพูดกำลังพูดอยู่ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัว exercise กันบ้างนะครับ คำสั่งคือ use the correct tense of verb in each sentence นะครับ only in present simple tense นะครับ ดูดีๆนะครับจำโครงสร้างได้ไหม โครงสร้างของมันคืออะไรบ้าง subject บวก verb ช่อง1นะครับ และประธานอยู่นี่ และกริยาผันตามประธานนะครับ ข้อ 1 ครับ ทวนเลยดีกว่า She read this book every day. เธออ่านหนังสือเล่มนี้ทุกวัน ที่ถูกต้องควรเป็นอะไรครับ reads ถูกต้องไหมครับ เพราะประธานข้างหน้าเป็นเอกพจน์ จึงต้องใส่ s ข้างหลังมันถูกต้องไหมครับ She reads this book every day เติม s เพราะนอกจากตรงนี้เป็น subject บทที่ 3 แล้ว ตรงนี้ยังคงเป็นเอกพจน์อีกด้วย she ไงครับ ข้อ 2 ครับ we จุดๆ never late เราไม่เคยสาย ให้คำว่า be มา ข้อนี้แอบปรับเสียนนะครับ be คำว่า be ในกรณีที่เป็น present simple มีอะไรได้บ้าง สอนไปแล้วเนาะ มี is มี am มี are แต่ข้างหน้า be เป็น we ประธานพหูพจน์ควรใช้เป็นตัว are ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นอยู่นี่ครับ We are never late พวกเราไม่เคยสาย ข้อ 3 ครับผม They study English in the afternoon. ข้อ 3 พวกเขาเรียนภาษาอังกฤษในช่วงบ่าย เห็นคำว่า study ไหมครับ study อยู่ข้างหลังตัว they เพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนรูป แต่ถ้าเป็นเอกพจน์ ต้องเปลี่ยนรูปนะครับ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม s นะครับ ข้อ 3 นะ โอเค ไม่งงเนาะ ข้อ 4 ครับ I always cook in the morning. ฉันมักจะทำอาหารในตอนเช้า ใช้ตัวเดิม เพราะข้างหน้าเป็น I เห็นอะไรไหมครับ Always adverb of frequency บ่งบอกถึงความถี่และความหมายของการใช้งานถูกต้องไหมครับ วางไว้ข้างหลังประธาน ไม่ลืมเนาะโอเค ตัวที่ 5 ข้อ 5 ครับ John and Helen not go to school by bus every day. จอห์นและเฮเลนไม่ได้ไปโรงเรียนโดยรถโดยสารประจำทางทุกวันคำว่า not go เรามาดูกันดีๆนะครับ สิ่งแรกที่เราควรดูก็คือ John and Helen สองคนถูกต้องไหมครับ ประธานพหูพจน์แน่นอน เพราะเป็น they อย่างที่สอง not go มันเป็นรูปปฏิเสธถูกต้องไหมครับ รูปปฏิเสธมี 2 อย่างคือ don't กับ doesn't ถูกต้องไหมครับ กรณีนี้ใช้ don't เพราะว่าข้างหน้าเป็นพหูพจน์ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือ they don't go นั่นเองครับ ไม่งงเนาะโอเค Test 2 นะครับ put each adverb of frequency in the correct position นะครับ ก้อนนี้จำได้ไหมครับว่าอยู่ตรงไหน มันอยู่ใน present simple ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของมันก็คือ subject บวก verb ช่องที่ 1 เหมือนเดิมครับ แต่เราดูข้อ 1 กันก่อน ข้อ 1 โครงสร้างแปลกๆนึกออกไหม เพราะเป็นตัว perfect เพราะคำว่า met เป็น verb ช่องที่ 3 มาจากคำว่า meet ครับ แปลว่าพบเจอ เนาะแต่การวางจะคล้ายๆกันเหมือนเดิม ข้อ 1 ครับ I have never met him นะครับ ฉันไม่เคยเจอเขา เพราะยังไม่มีโอกาสเจอเขา กรณีนี้ใช้ในกรณีที่ยังไม่มีโอกาสที่จะไปเจอเขา ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอเขาจำกรณีที่เคยพูดเอาไว้ในสไลด์ก่อนๆหน้านี้ได้ไหมครับ โอเคเนาะข้อที่ 2 ครับ usually ครับ we come to our house พวกเรามาที่บ้านของเราเอง ใช้ usually วางไว้ตรงข้างหน้า verb แท้นะครับผม สังเกตไหมครับว่าคำว่า come เป็น verb แท้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้จึงวางไว้ข้างหลัง usually นั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือ usually วางไว้ข้างหน้าตัว verb แท้นั่นเองนะครับ โอเค